วันนี้เราจะมารีวิว skin นะผมนะ แต่ไม่ใช่ skin นี้แน่นอนนะผมนะ ผมไม่มี skin S เลยครับผมนะ <laughs> แต่วันนี้เราจะมารีวิว skin A อย่างน้อยก็ได้รีวิวครับ นี่ครับผมนะสุขสันต์คริสต์มาสเจอรี่ครับผมแหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่แจกฟรีครับผมนะ เพราะว่าเป็นทำภารกิจใช่ไหมมันก็จะแจกฟรีให้เรานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีเลยสำหรับคนที่ไม่มี skin เล่นนะใครอยากมี skin เล่นก็สามารถมาเล่นได้ ซึ่งตอนนี้ผมมันให้เวลาแค่1วันน่ะก็ต้องรีบใช้คุ้มๆหน่อย ก็เลยต้องเอามารีวิวกันให้ทุกท่านดูครับผมนะ แนะนำหนูใช่ไหมกด จับคู่ กดไอตัวสุ่มเนี่ยมันจะได้ XP มากขึ้นด้วย ค่าความชำนาญมันจะสูงครับ ก็เลยแนะนำอย่างนั้นมากกว่า อุ๊ยเรือสำราญแล้วดูร้อนท็อปซี่เหรอวะ ท็อปซี่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวแมวอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะเกลียดมาก มันค่อนข้างจะเก่งเลย โอ้โห จะเจอรี่กันหมดเลยเหรอ เจอรี่4ตัวผมนะ เราไม่ได้ดูถูกเว้ยกูมาอวด skin <laughs> ถ้าเอาจริงผมเล่นตัวอื่นแล้ว โอ้โห นิโก้วานเนซ่าได้งั้นเหรอ ทำไมถึงได้ล่ะฮะ To Tom and Jerry Chase ตึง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 ด่านฟ้าไปเลย Help me ด่านฟ้าเรือ Cat is on site โอ้ ข้างล่างมีครับ แต่ไม่รู้ว่าแมวมันจะไปเปิด map ข้างล่างหรือเปล่า ถ้ามันไปโผล่ข้างล่างนี่ผม เฮ้ย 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 เจอชีสครับผม โอเค มาเน่ โอเค ข้างล่างมีอะไรไหม ยังไม่มีอะไร ตอนนี้ไม่มีอะไรมาก โอ้โห เฮ้ย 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 ทำไมกูได้ยินเสียง ทำไมกูได้ยินเสียง อ๋อ เสียงเพื่อนเราใช่ไหม ถ้าเสียงแมวนี่ตกใจหมดเลย ถ้าเสียงแมวนี่แย่มาก เสียงแมวอย่านะ ไม่เอานะ 1 2 ไป ขึ้นไป เฮ้ย ฮึบ ฮึบ มา โอเค ตอนนี้ต้องระวังด้วย ผมขอสำรวจก่อนว่า เฮ้ย มีน้ำยา มีก้อนชีส มีน้ำยา โอ้ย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  มันมาเลยหรือเปล่า เราเก็บชีสได้3ก้อนครับ เอ้ย อย่าให้ท็อปซี่มันตีได้ ถ้าท็อปซี่ไม่ใส่มือยาวมาจะค่อนข้างโอเคมาก เพราะว่าท็อปซี่มัน retreat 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 โอเค ตอนนี้คือ โอ้โห มันตามเพื่อนเรา แต่อย่างน้อยเราได้ชีส2ก้อนแล้ว อุ้ย3เลยว่ะ รอบนี้ โชคดีมากครับ ค่อนข้างจะโชคดีมาก up ไปได้ ไป อุ้ย แม่งเอ้ย มันค่อนข้างเป็นอยู่เนี่ย มันเป็นงานอยู่เนี่ย เฮ้ย มันจะผลักกันช่วยกัน ช่วยกันดันหน่อย ช่วยกันดัน ช่วยกันดันหน่อย ช่วยกันดันหน่อย โอ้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 ดันโคตรยากเลย ช่วยกันดันก่อน ช่วยกันดันก่อน เออ โอ้โห กล่องชก มันโซนอะ ให้มันดันชีสไป เดี๋ยวผมจัดการตรงนี้เอง โห เพื่อนเราโดนท็อปซี่อยู่ข้างล่างว่ะ แป๊บนึงดีวะ โอ้ย จะไม่เสร็จสักที ไป ช่วยกันดันเร็วๆ เอาให้เสร็จเลย เอาให้เสร็จเลย ไป ฮึบ กินไป ได้อะไร หุย น้ำยาเกราะ สวยงามมากครับ ยาโล อุ้ย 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 แย่แล้ว เอาข้างล่างก่อน ข้างล่างมีชีส เราต้องดันชีสก่อน อย่าไปสนใจอย่างอื่น ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยวต้องเอาตรงนี้ โอ้ย ไม่ได้เหรอ ไม่ขึ้นเหรอ อุ้ยอุ้ยยาเกราะอีกอันนึง แล้วก็ยา เขาเรียกว่าอะไร ยาตาแดงตาแดงต้นเกมอย่าให้แมวมันได้เด็ดขาดอ้าวได้แล้วเหรอสวยงามมากครับ เฮ้ยเพื่อนเราได้โคตรไวอ่ะเพื่อนเราเป็นงานมากครับ ดันแต่ชีสอย่างเดียวเฮ้ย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 ตรงนั้นมีท็อปซี ท็อปซี มันตามอยู่ปะวะเอ้ยเอ้ยเอ้ย โหมันโซนรูว่ะ มันโซนรูว่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันโซนรูว่ะไอแมวตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมาไปเรียบร้อยไป ฮึบปึ๊บไปช่วยกันดันช่วยกันดันช่วยกันดันไปเลยเอาดันดิดันเออช่วยกันดันครับเสร็จก้อนที่2อย่างไวเพิ่มความเร็ววู้ไป เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ โอเคเดี๋ยวชีสก้อนที่3อยู่ตรงนี้ครับผม เรากับเจอรี่ช่วยกันดันไป มาเดี๋ยวยกไปเอง โอเคตามมาเร็วเพื่อนเอ้ยจุ๊บ โอ้โหรอบนี้สบายครับ รอบนี้ท็อปซี่น่าจะเล่นไม่เก่งถือว่าดวงดีถือว่าเราดวงดีอยู่แต่ว่าตอนนี้เจอรี่ฝั่งข้างบนนั้นโดนแมวเล่นละไล่ล่าอยู่มั้งมาเลยขอความช่วยเหลือ โอ้ยรอบนี้สบายว่ะโอ้โหเฮ้ ไม่ได้เจอกับแมวเลยเดี๋ยวต้องไปเจอกับแมวหน่อยละแป๊บอัพ มา Help me มันกดอยู่นั่นแหละเฮ้ย help me help me ช่วยตัวเองไปก่อนไป เฮ้ยเนี่ยกูต้องกด help me นี่ไงล่ะว้าไม่โดนเว้ยมาลงมาลงมาลงมา ต้องสักทีต้องสักทีเย้ ต้องสักทีเว้ยมาเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วปา เดี๋ยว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 วุ้ยวุ้ยอย่าวุ้ยวุ้ยวุ้ยอย่าอย่าอย่าช่วยกันหน่อยเอ้ยมันมาแล้ว แกะ เฮ้ย ปาไปสวยโอ้โหคอมโบคอมจอยส์เรียบร้อยผมนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่า โคตรคอมโบคอมจอยส์มาอย่ากรอมาเอ้ยน้ำยาเอาน้ำยา เอาดีๆหน่อยโอ้อะไรวะเนี่ยไม่เอานี้ดิเฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นเราต้องรีบข้ามเลยนี่ไงล่ะทุบแม่งตาย เอ้ย โอเคไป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 ตอนนี้ โอ้โหทำไมมันได้ยานี้วะมันได้ผิดเวลาเหลือเกิน ไม่เป็นไรรีบลงไปเลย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 ตอนนี้โอกาสเรามาแล้วทุบไป เอ้ย เอ้ยโอเคหมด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  เอ้ยเอ้ยอย่าเฮ้ยอุ้ย นี่ไงล่ะโอ้สักทีหนึ่งดิ ปาใส่มันเอ้ยปาใส่มันหลบ ว้ายล่อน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  หลบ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 เอ้ยปืนโอ้โหโคตรโชคดีได้ปืนเอานี่ไปเมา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 แล้วเพื่อนเมาแล้วเพื่อนเมามันเมาแล้วเพื่อนเอ้ยจุ๊บ กดไป กดไปเฮ้ยเอ้ยเอ้ยขอนี้ขอนี้เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป กดไปเอ้ยไม่ใช่อันนี้กดไปปุ๊บ โอเคเอาแจ็คกันมาด้วยมา โหรอบนี้ท็อปซี่มันเล่นไม่เป็นโอเคดีเจอรอบนี้เจอท็อปซี่ไม่เก่ง ปาใส่แม่งทีนึงดิโอ้โหหมั่นไส้ขออีกที เฮ้ย ไปวิ่ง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 เอ้ยแล้วก็วายไม่โดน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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ป้าโอเคเข้าไปเลยสวย วู้ย รอบนี้เราเจอท็อปซี่ไม่เก่งถือว่าโชคดีมากถ้าเจอท็อปซี่เก่งมันจะเล่นดีกว่านี้โอ้ย แน่นอนจริงๆครับผมเย้ โหรอบนี้ขยันได้ขยันเพิ่มเยอะมากเนี่ยเราได้ระดับชำนาญเพิ่มขึ้น 5% ด้วยฮะหลังจากเพราะว่าเราใช้โบนัสจับคู่แบบสุ่มครับผม มา หุยเรือสำราญผมค่อนข้าง จะชอบด่านนี้อยู่นะเรือสำราญเป็นด่านที่ผมรู้สึกว่า เล่นโอ้ my god my god เจอทูเดิลโอ้ my god oh no ไอ้หยาทูเดิลแม่งเล่นยากอยู่ด้วย ผมว่ารอบนี้เราน่าจะไม่รอดกันแล้วแหละครับ ทูเดิลถ้าเล่นเก่งจริงคือผมลองเล่นแล้วตัวนี้มันค่อนข้างจะโกงเลยฮะก็คือพ่นฉีดไปเรื่อยๆฉีดฉีดฉีดแล้วก็ จุ๊บ จุ๊บมันก็จะไล่ตามแบบ GPS เลยครับโคตรแย่โคตรโกงผมค่อนข้างจะรู้วิธีรับมือนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดได้หรือเปล่าโอ้โหออกที่เดิมเลยแล้วที่เดิมเลยนี่หว่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเจอชีตแล้วเจอชีตแล้วเราสีเขียวเนาะ อ๋อสุดแมปแล้วอ๋อเป็นอีกด่านหนึ่งคนละด่านกับเมื่อกี้ โอเคไปดูดิ ผมขอเช็คตรงนี้ก่อนเลยผมค่อนข้างจะชอบตรงนี้ค่อนข้างต้องเช็คมียาเกราะครับ มียาเกราะ <laughs> ไม่อยากพูดยาโร่แล้ว <laughs> ยาเกราะโอเค ฮึบ ฮึบเฮ้ยตรงนี้มีมันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้าโอ้โหมันเฝ้า เฮ้ยข้างบนข้างบน มันเฝ้าเอาไงดีวะเพื่อน แป๊บเดี๋ยวต้องเล่นแบบนี้ต้องเล่นแบบ มีอุ้ย เฮ้ยเอ้ยโอเคโอเคเก็บเก็บเก็บไม่ไม่ไม่ไอ้ยอย่าตามกู เฮ้ยมันตามผมมาว่ะเอ้ยอย่ายุ่ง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 กับเราเลยอย่ายุ่งกับเราเลยอย่ายุ่งกับเราเลยอย่ายุ่งกับเราเลย เฮ้ยโอเคแต่ว่าตรงนี้มียาหายตัวผมอยากจะเกิดตรงนี้มากโอเค ห้องกัปตันห้องกัปตันจำไว้เราจะไปที่ห้องกัปตันกันยาหายตัวหรือว่าแมวมันเอาไปแล้ววะ ผมแมวยังไม่เอาแมวยังไม่เอาแมวไม่รู้แมวไม่รู้ แมวไม่รู้แล้วแหละแมวไม่รู้ซะแล้วเรียบร้อยครับผม เฮ้ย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  โหเพื่อนเราโดนตบไปทีนึงว่ะจะช่วยอ้าว no no แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอเค มันรู้ดีเว้ยไอ้นี่แบบ เพราะโดน ปลาเอ้าชิบหาย เปี้ยโอ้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  ตีแม่งเลยตอนนี้ผมต้องรีบหา ไม่ใช่ดิโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมพลาดละ โอเคตอนนี้คือผมต้องหาอะไรทุบตัวเองให้มันนี่ว่ะแป๊บนึง เฮ้ย โอเค นั่นแหละ เฮ้ย มันจุบอีกแล้ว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  แป๊บนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอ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 ้ย หลุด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 ไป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  เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไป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 โอ้ยน็อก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  ไปเอาแล้วไอ้ทัฟฟี่มันทำอะไรของมันวะน่ะ เอาทัฟฟี่ทำอะไรของมันวะน่ะ เอา เอ้ยเอาหลุดเอาทัฟฟี่ทัฟฟี่มันหลุดเหรอ เอ้ยกูตายเรียบร้อยโอ้ย ผมล่วงละ เนี่ยโอ้ยเอาหลุดอ่ะหลุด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 อยู่หลุดอยู่หลุดอยู่ เฮ้ยปาไป ปล่อยแล้วไอ้ตัวนั้นอะช่างแม่งละ แม่งไม่หนีอะแม่งทำกูตายหลายรอบแล้ว เอาหลุดใช่ไหม โอเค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 งั้นดันก่อนรีบดันก่อน มันโอ้ย โอเค โอ้แต่ว่าเราจะเล่นยากนิดนึงโอ้ย เฮ้ยไม่ใช่ดิเอามันหลุดยัง มันหลุดยัง นี่เรา โอ้ยเล่นยากว่ะไอ้ทัฟฟี่มันไม่หนีอะทัฟฟี่มันน่าจะหลุดแล้วแหละ ผมว่าทัฟฟี่น่าจะหลุดแล้ว ปล่อยมันไปละ ทัฟฟี่มันหลุดแล้วแหละ โอ้ย แต่ไม่เป็นไรรอบนี้เราจะได้ละทัฟฟี่มันดันหลุดอะ โอ้ยทัฟฟี่เวนเฮ้ยเฮ้ยอย่าอุ้ยเอามาดิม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 า โอ้โหรอบนี้เราได้ประตูอย่างไวโอ้โหทัฟฟี่แม่งทำหัวร้อน <laughs> ทัฟฟี่ มันเสียเวลากับทัฟฟี่ครับผมนะ นี่อะไร เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ดิเฮ้ย โอ้ยกล่องเวน แย่ครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย นี่เราทีหนึ่งหมั่นไส้ โทษฐานหมั่นไส้ อันนี้เฮ้ยโอ้ยไปไหนวะ เรียบร้อยโอ้ยทำไมมันโชคดีขนาดนี้วะเอาขึ้นไปร้อนก่อนขึ้นไปร้อนก่อนขึ้นไปร้อนก่อนได้อยู่ได้อยู่อุ้ยขอบใจว่ะ โอเคโอเคโอเค แกะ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  โอเคปลาซ่อมไป ปลาทำไม มาทับ มาทับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอย่า ไปโอ้โหมันกันอย่างเดียวเลยเว้ยมันกันอย่างเดียวเลยเว้ยรอบนี้ โอเค ปาไปก่อนปาไปก่อน โอ้โหดูมึงปลาดูมึงปลาเฮ้ยลบโอ้ยเรียบร้อยกูล่วงกูล่วงกูดาวกูดาวเพื่อนกูดาวกูดาวช่วยด้วย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหดูมันเล่นดูมันเล่นมันโอ้โห โอ้อย่า แน่ เฮ้ยอย่าเฮ้ยมันเอาอีกแล้ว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 กูโดดเรียบร้อย ไม่เป็นไรเพื่อนเราถ่วงเวลาได้อยู่ตอนนี้ เจอรี่ ล่วงคู่เลยเรียบร้อยบอกแล้วครับว่า ไอ้ทูเดิลเนี่ยมันจะค่อนข้างจะได้เปรียบตอนท้ายๆเนี่ยครับตอนท้ายคือโซนแม่งเลย โหบอกแล้วยังไงก็ไม่น่ารอดครับ แพ้จนได้ แพ้จนได้ครับโอ้โห ไปเรียบร้อย มันสามารถเปิดอันนี้ได้เรื่อยๆอ่ะยังไงก็แพ้ครับแพ้เรียบร้อย <laughs> เปิดได้เรื่อยๆไปสู้ไม่ได้จริงว่ะแม่งเก่งเกินโอ้ย รับมือยากมากนอกจากจะปาของใส่มันไม่ให้มันเล่นน่ะโอเคนั่นก็เป็นทั้งหมดครับผมนะเรามาลองเล่น skin ทดสอบ skin ให้ดูครับก็ค่อนข้างเจอรี่เป็นตัวละครที่ผมเล่นยังไม่ค่อยเป็นนะเอาจริงเล่นยากมากครับผมนะแล้วเราเจอดันเจอทูดเดิลด้วยทูดเดิลมันเป็นแมวที่โกงไง คือแมวสายเฝ้าเลยแล้วอีกอย่างคือแม่งเฝ้าอย่างเดียวคือเฝ้าโอกาสก็ชนะได้ผมเคยลองเล่นแล้วไงแล้วแบบ เฝ้าคือแบบโอ้โหเฝ้าน่าเกลียดมาก <laughs> ก็ตามนั้นนะผมนะเราไม่ไหวจริงๆว่ะเดี๋ยวต้องไปฝึกเจอรี่เพิ่มแล้วเราจะต้องไปเอาไอ้ skill ที่2ให้ได้ครับผมยังไม่มี skill ที่2ไงยังมี skill แรกอยู่ skill ค้อนแต่ยังไม่มี skill นกหวีดพยายามจะไปปลดล็อกในครั้งหน้าได้ครั้งหน้าปลดล็อกแล้วเรากลับมาเล่นกันต่อครับสำหรับเจอรี่เนาะโอเคขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Tom and Jerry Chase ดีๆต่อไปด้วยโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมไปกดไลค์เพจด้วยล่ะ